โอ้ยพี่ครับขอโทษครับพอดีอยากรู้ว่าห้องน้ำไปทางไหนครับไม่ไหวครับ
นู่นนู่นนู่นฝั่งนู้นฝั่ง
ทางนู้นใช่ไหมครับ
ประตูฝั่งนู้น
อ๋อขอบคุณครับอุ้ยทางไหนนะครับทางนี้เหรอครับโอ้
ประตูทางนู้น
ผมไม่ไหวแล้วครับ
ไปอีกเลยเพิ่มมาอีกคนนึงเพิ่มมาอีกคนนึง
พี่ครับ ห้องน้ำไปทางไหนพี่ ห้องน้ำไปทางไหนทางนี้ใช่ไหมพี่ ทางนี้โอเคครับขอบคุณครับ
นิ่งนิ่งเลยนิ่งเลย ไอ้ยี่เขางงอยู่เขางงอยู่ สวัสดีครับผมก้องละเมอฮะแล้ววันนี้ฮะเราจะมาทำคลิปแกล้งคนในที่สาธารณะนะครับผมบอกเลยว่าวันนี้เราไม่ได้มาแกล้งคนเดียวนะเรามาจากทั้งทีมมาเป็นทีมบอกเลยว่าทีมเนี่ยทีมนี้โหดมากนะเราคัดกรองมาเองนี่เราไปคุยจากถังขยะมาเลยนะคนเฮ้ยไอ้เหี้ยแม่งคนนี้ใช้ได้คนนี้ใช้ไม่ได้เฮ้ยคนนี้ใช้ได้แล้วเอาคนนี้ใช้ได้นะคนนะบอกเลยว่าหน้าตานี่ระดับพรีเมียมแต่ว่าไงก็สู้เราไม่ได้หรอ
ใช่
โอเคฮะพบกับแฝดสยองอะ
เฮ้ยเฮียมาจ่อปากกูไหมอ่ะ
เอา มาไงไหม
สวัสดีครับพวกเรา
แฝดสยอง Channel ครับผมวันนี้เราขอมาลั่นกับก้องละเมอนะครับวันนี้
วันนี้เราจะมาลองแกล้งแบบว่า
ไม่ให้กูออกไปก่อนแล้ว
ลองเดี๋ยวว่าแกล้งแบบว่าแกล้งคนแบบอารมณ์เหมือนภาพเดจาวูให้แบบว่าอย่างไม่เคยเกิดแล้วแล้วมันจะเกิดขึ้นมาซ้ำอีกในไม่กี่วินาทีนะทุกคนนะมาดูว่า reaction คนที่ถูกแกล้งฮะจะเป็นยังไงไปดูกันเลยอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องละเมอแล้ว
แฝดสยอง Channel
แฝดสยอง Channel ครับผม
ครับผม
ไป อันนี้โบ๊ทหรือบาสเล่นก่อนโบ๊ทนะโอเคโบ๊ทเดี๋ยวโบ๊ทเข้าไปนะแล้วก็บอกว่าบอกกับพนักงานเดลิควีนว่าซื้อพิซซ่าหน่อยครับแล้วก็บอกฮ่าฮ่าฮ่าล้อเล่นนะ <laughs> อย่างนั้นพอเราได้ไอติมมาเนี่ยเราสั่งไอติมเสร็จปุ๊บเราก็รีบยัดเข้าปากเลยแล้วพอเรายัดเข้าปากเสร็จปุ๊บเราก็เดินออกไปทางขวาเลยแล้วก็ตรงขึ้นไปเลยให้รับสายตานิดนึงพร้อมแล้วนะพร้อมนะโอเคครับไปเลยครับ
หิวไอติมเว้ยวันนี้
เอ้ยอยู่ไอติมเว้ยอยู่ไอติมเว้ย
นี่มันร้านไอติมหรือร้านพิซซ่าวะเนี่ยเอาอันไหนดีมีพิซซ่าไหมครับพิซซ่าอุ้ยใช่ล้อเล่นนะ <laughs> ผมยอกเล่น cone dip หนึ่งครับ
ขอกินแบบมุมมามนะยัดเข้าปากอารมณ์แบบว่าแย่งจากมือเขาอะพอเขาโยนเขาปุ๊บยัดเข้าปากเลยนะเขาได้จำเราได้
เดี๋ยวล้างมือก่อน เดี๋ยวมือ เชื้อโรคเยอะ
วันนี้ กินเลยกินเลย
พี่ครับผมเดี๋ยวผมกินไอติมให้ดูพี่ดูนะครับ
ไปเลยไปเลยไปเลยออกไปเลย บัสเต็มตัวนะชาร์จเลยครับเอาเลยเอาเลยเอาเลย
นี่ร้านไอติมหรือร้านพิซซ่าวะเนี่ยสั่งทางไหนครับ
แต่พิซซ่าหนะครับ
สั่งไหนครับ มีพิซซ่าไหมครับ <laughs> ล้อเล่นครับล้อเล่นครับ cone dip หนึ่งครับ
ยังงงกูมีงง ยัดทีเดียวเลยนะยัดกินให้เขาเห็นเลยนะ
บอกว่าพี่ครับเดี๋ยวผมกินไอติมให้ดู
ก็พนักงานแบบมีงง
เดี๋ยวผมกินไอติมให้ดูนะครับ อร่อย
เดี๋ยวโบ๊ทกลับไปเอาทิชชู่ก่อนแล้วก็บาสเขาเข้าไปหา
พี่เอาขอทิชชู่หน่อยได้ไหมครับทิชชู่
ได้พี่ผม กำลังเดินไป
อีกคนก็ไปขอทิชชู่เหมือนกันอีกคนไปขอทิชชู่เหมือนกันเลย
ขอทิชชู่หน่อยครับ อร่อยว่ะ
โอเคโอเคเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เราเล่นไปเขางงไหมตอนที่เรากินไอติม
เขางงตั้งแต่แอลกอฮอล์แล้วพี่
แอลกอฮอล์เนี่ย
เขาบอกว่าเอาเพิ่มอีกขวดไหมครับ
คนที่สองเขาทำหน้าแปลกๆไหมว่าเอ้ยเมื่อกี้เหมือนเพิ่งเกิดขึ้นแล้ว
นึกว่าคนเดียวกันอ่ะวนมาอีกรอบมาปั่นแล้วจังหวะที่เขาเจอสองคนเขาเหวออยู่นะเขาขำเลยนะเขาขำอยู่ตอนท้ายเขาขำอยู่
เอาจริงพี่ดูพวกเราแม่งยังไม่สุดเลยเดี๋ยวโชว์ให้ดูว่าสุดๆยังไง
พี่ทำให้ผมดูเลย
เดี๋ยวดูทำให้ดู
อาจารย์
อาจารย์นี่
อาจารย์
ต้องโชว์แล้วไม่ได้เลยทุกคนฮะ
มาเยือนช่องพี่หนึ่งผมขอเห็นกระตา
ต้องกินเลอะหน้าเลยจะกินเลอะทั้งหน้าอะไรเงี้ยไปดูให้ว่าเราทำไง จงโชว์ฝีมือการเล่นเราอีกแล้ว อ๋อฮัลโหลฮัลโหลอะไรม้ายูนิคอร์นอะไรพี่ครับแถวนี้มันมีตุ๊กตาพวกม้ายูนิคอร์นอะไรตรงไหนไหม
ยูนิคอร์น
ใช่ใช่ไม่รู้เหมือนกันเนาะไม่ได้เลย อร่อยขึ้น เลย กูเหนื่อยใจจริงเลย ไฟไม่ออกอีก
ไฟน้ำไม่ไฟ บีบโฟมล้างหน้าเปลือกเลยขนาดนั้น
เป็นชายหน้าหวาน ว่าโลต่อไปนะทุกคนครับผมจะให้เขาแบบว่าแกล้งปวดขี้อะไรเงี้ยไปขอความช่วยเหลือเขา
เอาเลยขี้จะหลุดแล้วพี่นะ
ขี้จะแตกแล้ว
เขาไปหาว่า
คือ
ห้องน้ำไปทางไหน
ขี้จะหลุดตูดแล้วแค่นั้นพอแค่นั้นนี่เล่นเล่นตรงหน้านี้เลยประมาณนี้ประมาณนี้ acting ให้ดูก่อน โทษทีปวดขี้มากเลยพี่ห้องน้ำไปทางไหนอะ
ห้องน้ำครับทางนู้นครับ
ซ้อมไป
ขอโทษพี่ครับพอดีห้องน้ำไปทางไหนครับ
โอ้ไปนู้นเลยน้องไปนู้นเลย
ทางนู้นครับ
ครับ
ขอบคุณครับพี่
ครับผมครับ
ทางไหนนะพี่ทางไหน
อ๋อตรงนู้นครับน้องตรง
ไม่ไหวแล้วพี่
เอาเลยเอาเลยวิ่งวิ่งกุมตูดไปเลย
โอ้ยพี่ครับขอโทษครับพอดีอยากรู้ว่าห้องน้ำไปทางไหนครับไม่ไหว
ทางนู้นนู่นฝั่งนู้น
ทางนู้นใช่ไหมครับ
ฝั่งนู้น
อ๋อขอบคุณครับ เฮ้ยทางไหนนะครับ
นี่ทางนี้
ทางนี้เหรอครับ
ประตูทางนู้น
โอ้ผมไม่ไหวแล้วครับขอบคุณมากครับ
ไปอีกเลยเพิ่มมาอีกคนนึงเพิ่มมาอีกคนนึง
พี่ครับ ห้องน้ำไปทางไหนพี่ ห้องน้ำไปทางไหนครับ ทางนี้ใช่ไหมพี่ ทางนี้โอเคครับขอบคุณครับ
นิ่งเลยนิ่งเลย ไอ้ยังก็งงอยู่ก็งงอยู่
พี่ทางไหนแล้วพี่เมื่อกี้ทางไหนนะครับห้องน้ำอ่ะพี่ ผมไม่ไหวแล้วพี่ผมปวดท้องโอ้ยทางไหนนะพี่ ทางนี้เหรอ โอเคครับโอเค
ไอ้เหี้ยโคตรปั่นเลยเปิดโอเคโอเคเยี่ยมมากเยี่ยมมากเยี่ยมมากมา เฮ้ยอย่าไปน้อยหน้าเขาเราแกล้งละเมอเลยยอมเหรอ
ไม่ยอม
ไม่ยอมไปแกล้งยิ้มหน่อยยิ้มยิ้มแจกรอยยิ้มให้กับคนที่ขึ้นไปขึ้นมาไหนดูดิยิ้มไหนดูดิว่ายิ้มยังไงยิ้มยังไงยิ้มยังไง
สมมติเดินไปก่อนสมมติเดินไปปุ๊บแล้วเห็นกล้องยิ้มใส่กล้อง
อันนี้เสริมอันนี้เสริม พี่ครับ ว่านะรอบเนี้ยฮาสุดคนดูนะเตรียมเข้าโรงพยาบาลได้เลยฮาขำกิ้งไงหงายท้องช็อกอะไรเงี้ย <laughs> ไปตรงหน้ารถเลยตรงป้ายทะเบียนรถอ่ะพี่ครับพี่ครับเราถามหน่อย ถามสะกิดเขาหน่อยพี่ครับพี่ครับอันนี้รุ่นอะไรเหรอครับ
อ๋อพี่ครับ อันนี้ตัวนี้รุ่นอะไรครับ
มี option อะไรเสริมมั้ง
แล้ว option เสริมคันนี้มีอะไรบ้าง
ไฟสวยนะรูปไฟหน่อยรูปไฟหน่อยรูปไฟหน่อยไฟสวยนะ
ผมว่าไฟสวย
รูปไฟแล้วก็ดม
ผมว่า
เดินออกไปด้านขวานะ เดินออกไปด้านขวาโอเคมาเข้ามาเลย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 อีกคนเข้ามาพี่ครับพี่ครับ
พี่ครับอันนี้เป็นยางของอะไรครับ ยางร้านแปะใช่ไหมครับ
อีกคนมาอยู่ตรงท้ายแล้วอีกคนอยู่ท้ายแล้วอีกคนนึงเรียกแล้วอีกคนนึงเรียกพี่ครับพี่ครับเลยแล้วก็จกข้างๆนี่เท่าไหร่
อันนี้มันเป็นคาร์บอนแท้ไหม แท้ไหมครับ
เอ้ยเรียกอีกคนนึงไปท้ายนี่ไฟท้ายนี่ยังไง
อันไฟท้ายนี่ยังไงครับ
ป้ายทะเบียนนี่ของอะไรครับป้ายทะเบียนนี่ของอะไรพี่แม็กนี่เป็นแม็กของอะไรฮะเรียกพี่กันหน่อยเร็ว
พี่ครับอันนี้เป็นแม็กของเบนซ์เลยใช่ไหมครับไม่ได้แต่งไม่ได้แบบใส่มา
อีกคนนึงกระจกถามกระจกรถ ถามเลยกระจกรถ
เงาดีว่ะ
เดินแยกทางกันเดินแยกทางกันเดินแยกทางซ้ายขวา
บอกลากันหน่อยเหรอ
เฮ้ยเอาจริงถามว่ารู้สึกไงฮะมาลั่นครั้งแรกปะอันนี้ครั้งแรกในการที่บอกมาลั่นแบบนี้นะ
ไม่เคยเลยพี่
รู้สึกยังไงบ้าง
ไอ้ location แรกเลยคือตื่นเต้นมากใจอะมัน
ตึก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 
เอาไงดีวะขนาดบีบมันมีมาหมดแล้วอะแต่มันก็ยังแบบ
ยังกลัวอยู่
กลัวว่าลิ้นชอบพันไง
กลัวคนอื่นด้วยเพราะเราเล่นกับคนที่เราไม่รู้จัก
อ๋อคือแบบว่ากลัวเขาจะมองเราแบบเฮ้ยเป็นคนโรคจิตหรือเปล่านะหรือเรามองเราแบบน่ากลัวแบบ
ปกติเขาคงไม่มาแปะอย่างนี้หรอกพี่ สนุกมาก
สนุกมาก
แต่ไม่เหนื่อยนะพี่
ไม่เหนื่อย
ไม่เหนื่อย
ถ้าให้มาลั่นอีกรอบหนึ่งมาไหม
มาพี่
จริงจริงว่ะโอเคทุกคนนะถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมอย่าลืมนะกดไลค์ครับผมแล้วก็กดติดตามช่องละเมอแล้วก็
แฝดสยอง
แฝดสยองด้วยนะครับผมนะฮะแล้วก็เจอคลิปหน้าทุกคนนะฮะวันนี้เราขอลาตัวไปก่อน
ขอตัว
ลาไปก่อนนะฮะใครอยากจะเห็นยูทูบเบอร์คนไหนมาไล่กับเราอีกอะคอมเมนต์เข้ามาครับผมจะเจอคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ
ครับผม
ยังไม่เหี้ย
ยัง